สวัสดีครับร้าน Super Film ครับ รีวิวติดตั้งฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear นะครับ ติดตั้ง Mercedes-Benz E-Class นะครับผม E สองสองศูนย์ D นะครับ โจทย์ลูกค้านะครับอยากได้ฟิล์มด้านหน้าที่เข้มนิดนึงครับ แต่กลางคืนขับไม่ยากนะครับ เลือกเป็นบาน่าเบอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear CM IR ยี่สิบห้า ด้านหน้านะครับ เห็นด้านนอกนะครับ ตัวฟิล์มนะครับ สีดำเข้มสวยงามนะครับ ด้านข้างครับ ลูกค้าเพิ่มความส่วนตัวมานิดนึงครับ เลือกเป็นเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในชุดด้านข้างทั้งสี่บานเลยนะครับรหัสฟิล์มตัวนี้นะครับ CM IR สิบห้า หรือเบอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในชุดด้านข้างนะครับ ด้านนอกนะครับ เนื้อฟิล์มสีดำเข้มสวยงามนะครับ ให้ความส่วนตัวได้ดีนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้างรอบคันทั้งหมดเลยนะครับ ข้างนอกรถดูสวยงามนะครับ มุมมองดีมาก พาชมมุมมองด้านในรถนะครับ จุดเด่นเลยนะครับของฟิล์มเซรามิกนะครับ ตัวฟิล์มด้านนอกให้สีที่ดำเข้มนะครับ ให้ความส่วนตัวได้ค่อนข้างดีนะครับ ด้านในนะครับ มุมมองความใสความเคลียร์นะครับ ดูพร้อมๆกันนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในชุดด้านข้างทั้งหมดเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นความเข้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดินทางกลางคืนง่ายนะครับ เบอร์นี้แนะนำนะครับ ใครเดินทางต่างจังหวัดบ่อย ใช้งานรถกลางวันเยอะ นะครับ ไม่อยากให้กลางคืนขับยากมากนะครับ กลางวันได้ความส่วนตัวอยู่บานหน้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านข้าง หกสิบ นะครับ หลังคานะครับ พาโนรามิกนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นความเข้มเบอร์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เพื่อเน้นการกันร้อนที่ดีนะครับ CM IR ศูนย์ห้า นะครับ ที่สลูฟนะครับ นี่ ยังมองวิวได้ดีนะครับ กลางวันแดดไม่ร้อนนะครับ มองด้านข้างเคลียร์ใสสว่างนะครับ มองได้ดีนะครับ แนะนำนะครับ ความเข้มตัวนี้เลยนะครับ สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear ครับ บานหน้า ห้าสิบ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับท่านที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะครับ ด้านนอกดำเข้ม กลางคืนขับไม่ยากนะครับ มุมมองด้านนอกรถสวยงามมากนะครับ ทางร้าน Super Film นะครับ เรามีโปรโมชั่นนะครับ ติดตั้งฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear นะครับ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครใช้รถรุ่นไหนอยู่ สอบถามได้นะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นนะครับ อยู่แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาแล้วแต่รถยนต์นะครับ ไซส์รถแต่ละรุ่น ราคาไม่เท่ากันสอบถามมาได้เลยนะครับ ร้าน Super Film ครับ งานติดตั้งผลงานเนียนๆนะครับ ดูแลรถอย่างดีนะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับ ร้านเราอยู่เกษตรนวมินทร์ครับผม สวัสดีครับ